สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาชวนทำเมนูสุขภาพกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกถั่วลูกไก่กันนะ วัตถุดิบนะคะ ส่วนประกอบอินกรีเดียนนะคะ ก็ได้แก่ถั่วลูกไก่นะคะ ต้มสุกนะคะ เครื่องน้ำพริกก็ได้แก่อันนี้นะ เพื่อไม่เสียเวลานะเราได้หั่นซอยไว้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ขับลมนะด้วยขมิ้นสดค่ะ หัวหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกสดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทานคู่กับผักแหนมนะคะ คือผักสดที่เราต้องการนะคะ อันไหนก็ได้นะคะ ผัก อันนี้คือผักที่เราจะทานคู่กับน้ำพริกนะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ วันนี้ก็มีแค่2ตัวนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือป่น ขั้นตอนแรกนะคะ วันนี้เราใช้เตาไฟฟ้าแหละ ก็เปิดไฟ รอกระทะร้อนสักครู่นะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวที่เป็นหัวหอมใหญ่แล้วก็หัวหอมใหญ่ เอ้ยขอโทษค่ะ หัวหอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ เอาลงไปคั่วนะ เพื่อให้เกิดความหอม แล้วก็ให้กับสุกนิดนึงนะคะ นี่นะ แค่2ตัวนะ ลงไปคั่วก่อนนะคะ ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาค่ะ ลงไปคั่วนิดนึง นี้หอมมากเลยค่ะ ที่เราต้องซอยเพราะว่าเราต้องการให้ผิวสัมผัสของหัวหอมแดงกับกระเทียมอะค่ะ โดนความร้อนได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็ช่วยเครื่องปั่นด้วย วันนี้เราขออนุญาตใช้เครื่องปั่นนะคะ วันนี้เราไม่ใช้ครกเนาะ วันนี้เราใช้เครื่องปั่นกันนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะพริกนะคะ ลงไปคั่วนิดนึงให้หอมนะ แล้วก็ลดความเผ็ดลงด้วยนะคะ นี่นะพอแล้วค่ะ ปิดเตาเลย นี่ยังมีความร้อนอยู่นะ เอาปลั๊กออกก่อน แล้วก็คั่วต่ออีกนิดนึงนะ อันนี้กระทะยังร้อนอยู่นะคะปิดเตาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่โถปั่นกัน นี่ก็เอา ตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ ตะไคร้ ขมิ้นสดค่ะ อันนี้เอามาตักมาตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ นี่เราก็มาใส่ตัวที่เราไปสมุนไพรที่เราไปคั่วไว้นะคะ ก็จะมีหัวหอมแดงกระเทียมพริกสดนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ อันนี้เมื่อเราซอยแล้วเนี่ยคือเขาก็จะเย็นลงนะคะ เครื่องปั่นเราก็จะไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตอนนี้ พอเราซอยเนี่ยความร้อนมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็เย็นแล้วล่ะ ใส่ลงไป วันนี้เราใช้สมุนไพรเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะ ช่วง เชื้อโรคระบาดเนาะโควิด เราก็ทานสมุนไพรเยอะๆ นะคะ ใส่ถั่วลูกไก่ค่ะ ใส่เกลือ ส่วนเกลือน้ำตาลนี่ชิมรสตามชอบนะคะ ไป ใส่นิดนึง น้ำตาล ตาลนิดนึงนะคะ ปิดฝา เสียงดังนิดนึงนะคะ เปิดฝา คนนิดนึง ตอนนี้กลิ่นน้ำพริกกลิ่นขมิ้นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นให้เนียน นี่เราไม่ได้ใส่น้ำไปเลยนะ ก็เลย อาจจะแบบว่าต้องใช้เวลาปั่นนิดนึงนะคะ ต้องคนช่วยเครื่องนิดนึง ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำพริกถั่วลูกไก่ อันนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่ของเหลวไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อสัมผัสของน้ำพริกอ่ะก็จะไม่ละเอียดมากนะคะ สูตรนี้เราก็ไม่ต้องการให้ละเอียดมากนะคะ ก็ตักใส่ถ้วย ตัวนี้ถ้าเก็บในตู้เย็นได้ประมาณ 2 วันนะ เพราะเป็นทำสดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะทานนานก็ต้องแช่ฟรีซนะ นี่ก็ ตักใส่ถ้วยไว้ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวน้ำพริก น้ำพริกถั่วลูกไก่นะคะกับผักสดนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ลองทำตามมาดูนะคะ ส่วน รสชาตินะคะ ใครชอบเค็มชอบหวานประมาณไหนก็ลองปรุงกันดูนะ ก็ติดตามชมคลิปต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ